มันเป็นอย่างนี้ คือเรื่องคดีอ่ะตอนนี้มันอยู่ในขั้นตอนดำเนินคดีตามกฎหมาย คือการที่อันเอาตรงๆเนาะอย่างที่พี่โน้ตพูดนั่นแหละว่า มันหมดยุคที่เราจะมาค้ำแอลด่ากันแล้วว่า อันนี้ของกูอันนี้ของมึงอันนั้นของเจ้าอันนี้ของข่อย มันหมดยุคแล้ว ยุคนี้คือยุคดำเนินคดีอย่างเดียวนะครับ ใช้จริงๆแล้วการฟ้องร้องก็ต้องมีการจ้างทนายครับฟ้องร้องกับจ้างทนายครับฟ้องร้องก็จ้างทนายเหมือนกัน แล้วก็อีกอย่างนะครับ อีกอย่าง เราก็ไม่สามารถไปใช้สิทธิ์ของเราในการไล่ออกได้แต่ว่าถ้ากฎหมายถ้าเราไปบอกกฎหมายกฎหมายเป็นคนออกข้อจัดกำหนดว่าคุณต้องออกภายในกี่วันเนี้ยอันนั้นคืออยู่ในภายใต้ของกฎหมายนะครับผมซึ่งตรงนี้ต้องรอนะครับ รอทางศาลเพิ่นตัดสินตอนนี้คือเป็นการฟ้องร้องกันอยู่ บอกว่าตอนนี้คือเป็นการฟ้องร้องกันอยู่เขาก็ไม่ได้ว่าเขาก็ยอมเขาก็ขอยอมแต่ว่าอันนี้คือเป็นการฟ้องร้องกันอยู่ ฟ้องร้องแบบฟ้องร้องจริงจังเลยนะครับ เราก็ว่าได้ตามกระดาษแล้วว่าได้ตามกระดาษว่า เออนั่นเดี๋ยวให้มัน
ตามไป
ตามใบอ่ะนะ เราว่าตามกฎหมายตอนนี้มันยังไม่ตัดสิน เพราะอะไร เพราะว่ามันต้องให้เป็นมันต้องมีการไต่สวน ต้องมีการสืบสวน ถ้าเขาย้อนมาว่าเขาขอค้านกัน1 3 4ศาลก็จะไต่สวนก่อนก่อนที่จะมีการขับไล่ ฟ้องขับไล่เนี่ยคือต้องยื่นไปทางศาลก่อนทนายก็ต้องยื่นศาลก่อนแล้วก็1 2 3 4ข้อนี้ข้อนี้ข้อนี้แล้วศาลสั่งลงมา ถึงจะเอาใบเนี้ยปึ้งออกไป เพราะแล้ววันนี้เขายังมีสิทธิ์อยู่ไหมยังมีสิทธิ์อยู่ได้ ไม่ว่าอะไร แต่ถ้าหยาบมึนก็อยู่ต่อไปนะครับ ถ้าคุณหยาบคุณมึนคุณก็อยู่ต่อไปนะครับ ยังทำมาหากินบนพื้นที่คนอื่นอยู่ แล้วก็ยังเอาเราเปรียบเขาอยู่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่า ไม่ไปโต้วาทีหรือไม่ไปทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าใช้วาจาที่มันหยาบคายนะครับ เราหมดเวลาหยาบคายแล้ว รอทีเดียวคือรอที่ว่าศาลตัดสินพวกคุณต้องออกจากบ้านอันนั้นก็ว่ากันไป แต่จริงๆแล้วผมไม่ได้มีความคาดหวังอะไรเลยผมเอาแค่ความบริสุทธิ์ใจคาดหวัง คนเฮานะพี่น้องเนาะเขาคิดดีทำดี no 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 คิดดีทำดี คิดดีทำดี คิดไปเรื่อย ใครคิดไม่ดี ใครที่เอารัดเอาเปรียบคนอื่นน่ะ พี่น้อง เจ้าข้ามาคดีภาพเนาะแค่จบป.6กับฟังออกแล้วมา ซื้อมาขายไป คุณกินกะเพราหมูกรอบจานละ55 บาท คุณกินจนหมดจานแล้วคุณว่าขอเงินคืนหน่อยไม่อร่อย แต่คุณกินจนหมดจานแล้วนะ มันมองแค่นี้จริง ๆ ถ้ามองเรื่องของความถูกต้อง ถ้าคุณว่ามันไม่อร่อย คุณขายทำไม คุณซื้อทำไม คุณกินทำไม คุณต้องกิน คุณต้องคืนตั้งแต่คุณกินกะเพรายังไม่หมดจานสิไม่มองสามเขาก็ไม่ได้กิน อยากบริโภคแล้วสามคุณกับมีการศึกษาคุณกับมีกฎนโยบายอันกฎอันหมายของคนรองรับอยู่ ถูกไหมอันนี้เราจะพูดถึงว่าให้สงบสุขมากที่สุด วันที่ 30 คือ วันนี้วันสุดท้ายที่เราแจ้งทางวาจาพร้อมทนายแจ้งเราว่าไม่เกินวันนี้คุณต้องออก ถ้าคุณไม่ออกก็เป็นขั้นตอนของกฎหมายนะครับซึ่งกฎหมายก็เป็น ผู้พิพากษาตัดสินไม่ใช่ใครตัดสินนอกจากผู้พิพากษานะครับคนตัดสินบ่ได้ FC คนดูทั้งประเทศต่อให้เชียร์ผมเป็นล้านเป็นแสน ก็ตัดสินเราไม่ได้เพราะอยู่ที่กฎหมายตัดสินเรา หยาบมึนก็อยู่ต่อไปเพราะว่าหยาบมึนก็หยาบต่อไป กับบริวารอย่างแต่เงินเท่ากับไปใส่เด็กแต่ก็ไล่กันเบิดเท่ากับบริวารอย่าง บาปกรรมมันไม่จริงอยู่ตัวอะไรก็ได้เนาะ ไปขึ้นศาลนะเขาให้สาบานทุกคนนั่นแหละบอกไว้ก่อนขึ้นศาลเขาให้สาบานเลยว่าข้าพเจ้านางสาวอะไรนู่น ป้าพูดความจริงตึ้งตึ้งตึ้งมาละคือยังไฟนั่น ไปฟ้องอันอหย่างตอนนั้นนะ ศาลเพิ่งกับว่าเขาก็ให้อ่านคำปฏิญาณตนเนาะข้าพเจ้านายถึงตึ้งตึ้งสินะแต่จริงๆแล้วปฏิญาณตนไม่มีผลหรอกแต่ว่าเขาไม่พูดเฉย สู่อันสัญญาการซื้อขายก็มีแหม่มึงเกิงอยู่แหม่ สัญญาการซื้อขายก็มีเมืองเกิงอยู่ สู้เจ้าสิเอาพี่น้องแต่ว่า800คน พี่น้อง800คนมายืนยันเป็นพยานเสียงไม่ได้เพราะทางศาลท่านดูตามกฎหมาย ศาลไม่ได้เบิ่งว่า อุ้ยฉันทำผิดแล้วฉันมีพยานเป็นร้อยคนว่าฉันไม่ทำผิดแต่หลักฐานคุณมีอยู่เพราะอะไรมันมีตามอ้างอิงตามเอกสาร หรือทางนิติกรรมไปพวกนี้
โอเคจบ
อันนี้คือ FC ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องอะไรเลยเพราะว่าจริงๆแล้วผมไม่ได้ซีเรียสด้วยซ้ำ ผมให้เพื่อนดำเนินตามพอเวลาเกินผมกะ พอเวลาผมกะเอาตามเพื่อนมาเลยทุกอย่างเลย